สวัสดีครับ ชาว Facebook เรียวทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอไอเดียนะครับ การนำไม้พาเลทมาใช้ประโยชน์นะครับผม ในคลิปนี้นะครับก็เป็นการนำไม้พาเลทนะครับมา ประดับตกแต่ง ทำเป็น ที่กั้นนะครับแทนเหล็กดัดนะครับผม ก็จะกว้างประมาณ1เมตร20คูณ1เมตรนะครับ ครอบ หน้าต่างบานเลื่อน ถ้าใช้เหล็กก็แล้วก็จ้างช่างเนี่ยก็คงจะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าสร้าง ลดรายจ่ายนะครับ ให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับโดยนำไม้พาเลท มาเป็นไอเดียนะครับ การขโมยก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นศิลป์อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ช่วยประหยัด ในงบประมาณ 50 บาทนะครับ แล้วก็ได้ใช้ฝีมือแล้วก็ ทำกิจกรรม งานอดิเรกไปในตัว ก็ลองนำไอเดียไปใช้นะครับทำที่ครอบหน้าต่างครับผม